เรียกสอนว่า
เอาเลยเลียเล็บตะกี้ใส่บอกตะกี้บ่มักเลียตอนนี้เลียได้แต่ซ้อนนั่นล่ะวาสนา
ไผว่าจะบ่เลีย
นี่เด้อเอวอีแก้มป่องๆนี่
ก็แนม แนมเขาบ่มัก
แต่อยากรู้จักอีแก้มป่องๆ
อืม
มันคือว่าแก้มมันบ่ป่องมันบ่หน้ามันกลม
แก้มปองอยู่บ่
มันกลมกริ๊ก
ไม่เปลี่ยนซื้อให้เถอะ
อืม
ข้างอีก
ตังค์ที่ใส่
ตะกี้ก็ผมงอกแล้วบัดนี้ง้อมผมแดงแล้วมันกบผมงอกมื้อนี้ก็แม่ฮ้างพาแม่ฮ้างแม่หม้ายมาถ่ายคลิป เออคลิปอ้ายคิดออกแล้ว แม่ม่ายถ่ายคลิปมาซั่น
คนใจละซื้อ
ชื่อช่องอันน้องกิ๊บอยากเปิดช่อง YouTube ครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ไม้นะคะ
แม่ม่ายผัวยังครับ อันนี้สิตั้งชื่อมันแม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่สองคนนี่แม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่
จะแม่นตามกันท่านค่ะเมื่อกี่ปีนี่มาเป็นน้ำกัน
เจ๊ อืม บอกแล้วบอกแล้วอย่าคบ มันเป็นโรคติดต่อนี่รายต่อไปนะ
ฮะ
เธอ
หึ
ละว่าเธอไล่ต่อไป
อืมบ่ซั้นก็บักเกอร์เดี๋ยวเราจับสลากกันก่อน
หืมครูอยุแปด
เฮ้ยแฟตมันงองแงงกันอยู่บ่พวกอยู่แฟลต
งงไง
เฮาเฮาบ่ปากันดอกมันมีทางเฮาสิตกละตกลงราคากันพ่อเฮา
อืม
เธอจะเอาเดือนเท่าไหร่
อยากได้ยินคำนี้ได้ปะ
เนี่ย
คือบักบักเกอร์นี่สีเข้าให้พร้อมบักเกอร์ว่า
ขอจานหน่อย กินหน่อยมันมอง
จึงกระดูกอืมให้เฮ็ดคือบักเกอร์บ่ <laughs> เธออิ่มยัง <laughs> มันสิแบ่งข้าวให้เมีย
แบ่งกัน
สิเทกลางใส่ข้าวจานเมีย
อยากกินขนมเปี๊ยะอย่าทวงนะ ช่วงนี้กำลังกินข้าว
เอาน้ำให้เหรอ
กินหลายๆให้มันอ้วนมันพีแหน่
แล้วเสียงตามันนี่เฮ็ดหยังล่ะ
เบิ่งครับแนวกินครับ
มา
หึ
แนวกินแบบอนาถาครับเรามีส่ำนี้ครับแนวกิน
ขึ้นไหม
อันนี้ก็เก็บมาจากทุ่งหน้านี่
แม่น
อันนี้ก็ไปขอเขามาบะคุงอะ
เก็บบ้านมาเก็บหูมาจากบ้านหมดน่ะ
เดี๋ยวนี้นอนอยู่ไสนอนอยู่แฟลตบ่
มันเข้ากันนี่แหละ
หมู่ อั่นมื้อนั้นหมู่ก็คุ้นๆเนาะ <laughs> ย้านหมู่บ่มีหมู่นอนน่ะให้ปู่มาส่งหอบลูกมานอนนำ บักผู้
เข้าไปมานั่งเป็นหมูเฮาแน่
อืมบักคู่หนึ่งก็ใส่ชุดนอนแล้ว เตรียมตัวนอนแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามานอนเป็นหมู่คือเก่าอันนี้ก็
ไม่วันหลังถ้าเราไปเราเราจะเอาเสื้อผ้าไปด้วย
มา
อืม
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 ไปสิหอบ
โอ้มือนั่นก็คูณค่ะคุณ
อืม ปู่ก็ปู่ดีคักมาส่งลูกไผ่กลางดึก
ไม่ผัวห้องก็ดีเด้
อืม
กลับบ้าน
อืม
เรากลับด้าน
มันหมานเด้อเถ่าเพิ่นว่า
อืม
จะเห็นหยัง
เขาผัดยานต่ำบ่มาต่ำอืม
อืม เสียของหมดเลย
เขาได้ยินคำนี้บ่วะ
เขาตื่น
อืมเดี๋ยวมันต้องเจอพวกห้ามพอ
มีแต่หมู่ มีแต่หมู่เป็นตาย้านครับ สิเปลี่ยนสิเปลี่ยนช่องบ่สิเปลี่ยนนามสกุลบ่นี่เอาว่าจั่งใดดี
เอาซื้อหยังดี
หือ
เจ๊จ๋าพาซิ่ง
เอา
ไหมให้ FC ออกความเห็นนอกซอยแน่ สาวจ๋ากับสาวกีตั้งซื้อซ่องว่าจังไดดีเนาะ
สิเปลี่ยนใหม่
อุ้ย
อืม
บอกว่าแม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่นี่ ตั้งชื่อแม่ฮ้างเลย
จะบอกว่าอืมแม่สวัสดีค่ะเพราะแบบเจ๊จ๋าแม่ห้างยกสี่ตี
อืม อยู่กับ อยู่กับแม่ฮ้างน้อยค่ะว่าซั่นอันนี้ก็คลิปก็อยู่กับแม่ฮ้างใหญ่ค่ะว่าซั่น
บ่เดี๋ยวสิพาสาวจ๋ากับสาวกีมันไปหาเสี้ยนหลังกับเตาบิวบอง
บ่ต้องอยากอายดอก แนวจั่งซี้มันมีเสน่ห์ดอกเราเป็นแม่ฮ้างเท่เท่ไปอีกแบบก็เป็นหยังเรามีลูกแล้วเราบ่ตั๋วแม่นบ่ล่ะ
เอา
ไม่ไม่รู้แล้วเนาะ
เออ
ตัวทำไม
หน้าคือไข่แท้จั่งซี้วะ
ฮะ
ไม่คนมีลูกหรอกเขาเอินมาคนมีประสบการณ์หลายเด้
เดี๋ยว
ถูกไง อืม
ประสบการณ์เยอะ
นั่นแหละ
นาคือใครว่าเป็นอย่างไรนาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยมันเป็นแบบไหนอยากให้รู้
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อืม
อืม
คิดบ่ออกว่ะ
เนาะที่รักเนาะ
อืม
พูดแล้ว
อืม
ชะนี
อย่า
ต้องน่ากลัวแค่ไหนผัวเรียกแค่นี้
นี่อย่างนะนี่อย่างนะลูกชื่อว่าอย่างนะ
ไหน
ที่ตั้งชื่อลูกสาวว่าอย่างนะ
อืม
ทำไมน้ำแรง
อีปอยอีอย่างนะ
พอกับแม่อีปอแปด
อีปอยอีปอยแปด
จ้า
อืม
กินผักเป็นบ่
นี่เด้อผัก มันกินผักบ่เป็นมันกินเป็นแต่หญ้าหมู่นี้
กำลังสิวะ
กำลัง
เขาอุตส่าห์บอกนึกว่าเฮียสิบนหลับอืม
อืม นี่เด้อผักหากินผักกินหยังแหน่สิได้ฉลาดฉลาดสิได้หูตาสว่าง
บ้านเฮาบ่มีเฟียงให้กินดอก
กินหญ้าอ่อนแน่ไม่ได้กินหญ้าแก่นะหญ้าอ่อนมาแซ่บ
อืม ทำใจได้ยังเนี่ยหือ
ถามว่าเฮ็ดใจได้ไปไผสิไปเฮ็ดใจได้อะมึงเฮาหากันมาจากปีมึง
มัน อืม
เดือนเดียวสิมาบอกเลิกกูเลย มาหย่ากับกูเลยอิหยังวะอิหยังวะ
บ่ทันครบ24ชั่วโมงซ้ำเนาะ
อิหยังกูงง กว่ากูจะไปเซ็นใบจดทะเบียนสมรสกับมึงอ่ะ อ้อนวอนกูจน
อืม
จะไปหย่านี่ มึงมาหย่ากับกูเดี๋ยวนี้
คน
อีหยัง
คนละเที่ยเลยแหมเนาะ
บอกค่อยๆในกูตกใจ ตกใจแรงอีหลี
บ่แม่นแกถูกจาดแล้วจนแกเป็นคนขวัญอ่อนไปเลยนะ
อ๋อ
คือสัปเหร่อบักสัปเหร่อมันขวัญอ่อนโดยกำเนิดเดะ
เมื่อนั้นอีมดเห็นหยังว่ามาเสดิร์ดอีมดแหม
เออ อันอยุบานกินเขา
อีมดมาตีเกี่ยวอีมดมาเฮ้ยบ่บักเกอร์ดิย่านอันเสดิร์ดบักคักเห็นบ่
นี่นี่จะเป็นคนแบบเหมือนในอ่ะ แบบ
มัน
ได้ยินเสียงแล้วจะต้อง
มัน
ต้องแบบ
นี่แหละมันจิตหลอนนะมันจิตหลอนมันคนขวัญอ่อนนะ
ร้อนแห้ง แม่เห็นแม่ยังสงสาร อันกำลังตักเขากินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วน้องหอบจานเขาแลน
ย้านย้านบ่ถูกใจเขา แต่แต่ก็รักเขาเหมือนเดิม ทำใจทำใจทำใจไปเรื่อยๆ
จะครอบครัวเนาะ
อืม
ใครสิอยากไปเริ่มต้นใหม่แม่นบ่
อืม
เริ่มต้นใหม่ก็กลัวสิเข้าใจกันกลัวสิเรียนรู้กัน
บ่มีไผเขาเอาดอกขี้เหล้าจั่งซี้ถ่ายคลิปก็บ่ถ่ายบ่มีไผเขามาเอาดอก
เออ
งามซื่อซื่อ
คันขี้เรา
เฮาคือบ่เห็นอันดูใจกันดนเลยวะสามมื้อเลยเฮาอัดลาดเลยเรียบร้อย
หือ
อ่านละ
อิหยัง
บทพ่อเขาสิ
ฮะ
เฮาถูกคนเฒ่าตั๋วอีหลี
อุ๊ยขนมหมาส่ำนี้
ติ
ขอตัว
ล่อซื่อซื่อก็ได้
ซื้อขนมให้ ซื้อขนมให้กินที
ก็ยังว่าขนมหมายังว่าขนมหมาดีดีนี่เอง
ซื้อขนมไปหลอกรอใครคิดเยี่ยม
บ่ อืม แต่เมียนี่บ่ทันได้ใส่คารมพอครึ่งเลย
เอาก็มันหิวเนาะอยากเว้าหยังโดนแต่เอาเลยเฮา
อือ อืม
เดี๋ยวมันสิเสียโอกาสไปก่อนเนาะ
อืม
อืม
ขอเวลาทำใจจักหน่อย สิไปเซ็นให้อยู่เนาะ เออ
เส้นอยู่หัวเรื่องเส้นนะ
เซ็นให้อยู่ปล่อยไปอยู่ดอก ให้น้องทำใจก่อน น้องขอเวลาทำใจ
เขามายื้อไว้ดอก
อืม
บ่แม่นหยังเขาอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็สิปล่อยอยู่
ยังไม่ทันได้กินยังนะ
อืม
แต่อันนี้ก็
ผู้ใดผู้ใดอยากมีชีวิตแย่แย่มาอยู่กับจ๋าเด้อบ่ต้องมาดอกพี่น้อง
เนาะ แย่แห้งคือสิทนหลายหลายเติบอยู่ดอก
ข้อยขี้ ข้อยคร้านเลี้ยงเอาหมู่นี้
เอาไปปัวนะ
อืม
บอไม่เห็นหน้าซอยเลยเราจะหน่อยนี่คนสอง
เดี๋ยวสิพาหมู่นี้ไปดำนาอยู่
โอ้ยค่อยดำหน้าอยู่เด้อ
อั่น นาไถหุดบ่ทันได้
โอ้ปีที่แล้วน่ะก็
รู้หว่านปุ๋ยบ่
ไปไถด้า
มึงแบกปุ๋ยบอ
บอว่าหูจะแบกคุยดอก
เออ บ่ผ่าน
หูจะจับนอนอู
บ่ผ่านนั่นล่ะ
บอ
นั่นล่ะ นี่ก็แม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่ เดี๋ยวสิเปิดช่องให้แม่ฮ้างอยู่ จักสิถ่ายอิหยัง
พวกนี้มันต้องพาไปหาปลาเหลา แล้วหลอกดิ
เอาส่ำนี้ล่ะครับ ฝากเพจเพจเพจคนตามหลายเท่าใดแล้ว
อิ่มยังไหม
อิ่ม
เจ็ดพันแล้วตอนนี้
อื้อ น่าเกลียดอีหลีว่ะ
ยังไงก็ฝากเจจ๋าเพจเจจ๋าลันทุงเด้อค่ะเด้อ
อืม เดี๋ยวสิเซาลั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวคิดบ่ออกนามสกุล
บัดนี้ก็สิลั่นบ้านเด้อบัดนี้
อืม
ลั่นน้ำทาง
อืม
ห้องเอิญผู้บ่าว
อืม
บออันนี้ก็เว่าหยอกเว่าเล่นเด้อสิเห็นหัวเห็นนี่ก็
บ่าว ผู้บ่าวมักเอื้อยบ่ อืม
ใครสิมานั่งเสาอยู่ตลอดเวลาเนาะ
เอื้อยตันแล้ว เอื้อยเหี่ยวบ่ออก
เคยเห็นบอผู้สาวหอบกาดผากำทาง
เออ ก็เหลือแต่อันนี้เนาะ
ฮะ
เหลือแต่ชั่วโมง
ใช่ก็เราบอกให้เธอลง
แต่
เหลือแต่
คลิปไง
คนดูเยอะอยู่
แต่ว่า
นั่นแหละ
แต่ละคลิปแบบเกือบแสน
แต่ว่ามันต้องเกินมันต้องเกิน เกินหกสิบมื้อ
สิบ ใช่
เพจมันต้องเกินหกสิบมื้อ
สามเดือน ลงคลิปไปเลย ลงคลิปไปเลย
เก้าสิบมื้อ ลงเรื่อยเรื่อยดู๋ดู๋
เมื่อวานลงคลิปไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อันในเพจนี่เขาบอกมาให้โหลดอันนั้นลง
อืม
โหลดแล้ว
นั่นแหละ
อันสีเทาอ่ะ
คลิปก็ลงเรื่อยเรื่อยดู๋ดู๋ เจ้าของก็ถ่ายบ่มีผู้ใดหาให้กินแล้วเดะบัดนี้ หาเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงลูกแล้วเดะบัดนี้
หากินเอง
ถ่ายดู๋ดู๋ ปากเป็นเป็น เอาแม่เป็น idol เบิ่งแม่เว้าเก่งมี skill มีทักษะ
คลิปนี้เป็นเป็น ผ่านเนาะน่าคลิป
ไปเอา ถ้าเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยเขาก็สิเอาเขียดตีปาก
อืม
เนี่ยไปจับขีนขาวมาตบปากให้มัน
ขิงค่ะ
อันนี้มันเฒ่าแล้ว
รุ่นนี้มันเฒ่าแล้วต้องเอาเขียงขากเด้อไม่เอาเขียดดอก
บ่ต้องให้ผักกาดตบปาก ตบปากแม่จ๋าผักกาดมันปากเป็น
อืม มาเสา
อืม
ตื่นมาตีหาสี่สิบเฮาก็นอนอยู่ตื่นมามาม่าหึพอลุกนางปุ๊บจ๋ามันก็นอนคุ้มโป่งเนาะแล้วอย่างงี้มันเห็นแค่หัวตรงนี้ไหมไม่เห็นผมไหมมันก็ซองมาม่า
ไม่
มาม่า
อืม
ใคร
ใคร
มาม่าใคร
มันคิดว่าแมนอะผู้บ่าวไปนอนเอา
มาม่าใครบอกกล่าวเอาดังได้ยังเขาได้ยินหนูก็เปิดดูสิลูกไม่ใครป้าจ๋ามันก็แนมแล้วแนมอีกจ๋าตื่นมาป้าจ๋ามาตอนไหนมันว่า
มาตั้งแต่ตอนไหน
มาตั้งแต่ตอนไหน
ไม่แต่ว่าดีเด้อันเธอก็เห็นงานแฟนเนาะให้ลูกนั่งก็เสียตีนได้ล่ะเอารถตู้รับส่งแมันบ่
ก็เมื่อเช้าก็ไปเนี่ยแหละ
เออนั่นแหละก็เลยว่า เป็นเดือนแม่นบ่ล่ะ
รถรับส่งไผ
ของเสียตีนไง เราส่งลูกเราพอดีเลยเออ
แม่นบ่
ประกาศขึ้นไปเมื่อเช้า
รถตู้ ดีมากพอดีเลยกิบว่า สะดวกนํ
อืม
ประกาศไปเมื่อเช้าเลย
ผู้ใดขับให้
เพราะว่ารถเรากะขาดคนอยู่แล้วเนาะ
บ่รู้อ่ะอายอหย่างแบบบ่อายอ
เจ๊ตินบ่ขับเอง
บอ
อ๋อ
หย่าง
เราจ้างคนขับ
มันไม่แออัด
ใช่ แกก็ไปส่งลูกแกทั้งสามคนเนาะ
โอ้ยมันดีใจว่าฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเสาร์เมื่อเสาร์
นั่นแหละ
อืม
ตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่งเนาะ
หกโมงอืม
มันก็สะดวกกับเธอด้วย
เอาส่ำนี้ล่ะครับ
อืม
ฝากติดตามแม่ฮ้างน้อยแม่ฮ้างใหญ่
มันก็สิเข้าคู่ขากันกับน้ำอิงไหม
แมนเออ